นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเคคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไป
อาหารหลักห้าหมู่ค่ะ
ค่ะอุ้ยเก่งนะเนี่ยจำได้ด้วยเนี่ยเพื่อนคนอื่นยังจำไม่ได้เลย คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ไปนะคาบนี้คุณครูจะมาสอนการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะโอเคเรามาเรียนกันเลยดีกว่า การดำรงชีวิตของสัตว์เนี่ย ในสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยจะมีสัตว์ต่างๆมากมายหลายชนิดเลยนะคะมีทั้งสัตว์มีกระดูกสันหลังไม่มีกระดูกสันหลังสัตว์ที่หายใจ สัตว์ที่ อยู่ได้บนบกแล้วก็สัตว์อยู่ได้ในน้ำหรือสัตว์ที่อยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำนะคะสัตว์เหล่านี้จะมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไปนะคะจึงทำให้การเคลื่อนที่หรือการหายใจเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปด้วยวันนี้คุณหัวข้อที่คุณครูจะมาสอนก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ย จะมีโครงสร้างที่เรียกว่ากระดูกสันหลังนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแกนแกนเนี่ยจะทำหน้าที่พยุงลำตัวหรือรับน้ำหนักนะคะ แล้วก็สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเนี่ยก็จะแบ่งออกได้อีกเป็นหลายประเภทเลยวันนี้คุณครูก็เอามายกตัวอย่างพอให้นักเรียนได้ทราบกันนะคะ โอเคมาเป็นนี่รูปแรกเลยจระเข้นะคะจระเข้เนี่ยจะจัดเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะ เรามาดู ลำจระเข้กันดีกว่าจระเข้เนี่ยจะมีลำตัวที่มีเกล็ดนะคะจะมีผิวขรุขระค่ะ แล้วก็จระเข้เนี่ยจะออกลูกเป็นไข่นะคะ แล้วก็ใครกลัวจระเข้บ้าง
หนูค่ะ
ไม่กลัวจระเข้กันเลยเหรอ
กลัวค่ะ
ค่ะโอเคโอเค โอเคเนาะแล้วก็จระเข้จะจัดเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทสัตว์เลือดเย็นนะคะ โอเคเนี่ยจะจัดเป็นสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็เต่าก็จะจัดเป็นสัตว์เลื้อยคลานด้วยค่ะเต่าเนี่ยจะมีเป็นกระดองกระดองเนี่ยก็จะไว้สำหรับแบบเหมือนมีสัตว์อื่นจะมาทำร้ายอะไรเงี้ย ตัวลำตัวหัวอะไรเงี้ยมันก็จะหดเข้าไปในกระดองนะคะเพื่อไม่ให้โดนทำร้ายเนี่ยมันก็จะจัดเป็นสัตว์ที่สัตว์เลื้อยคลานค่ะต่อมาก็จะเป็นสัตว์ปีกนะคะสัตว์ปีกเนี่ยก็จะมีมากมายเลย หลากหลายเช่นกันก็จะมีเป็นนกเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นห่านเป็นหงส์อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็จะจัดเป็นนกนกเนี่ยก็จะมีขนปกคลุมตามร่างกายนักเรียนรู้ไหมว่าขนเนี่ยมีหน้าที่ไว้ทำอะไรคะ
บินค่ะ
บินค่ะถูกค่ะ
หาคู่
อะไร หาคู่ได้เหมือนกันค่ะอะไรอีก
ป้องกันตัวค่ะ
ป้องกันตัวก็
อันตรายค่ะ
โอเคค่ะแล้วอีกอย่างนึงนะคะหน้าที่อีกอย่างเนี่ยของขนก็คือไว้ปกคลุมร่างกายทำให้ร่างกายของนกเนี่ยของสัตว์เนี่ยอบอุ่นนะคะซึ่งสัตว์ปีกเนี่ยจะจัดเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทสัตว์เลือดอุ่นนะคะจะออกลูกเป็นไข่นะคะ โอเคเนี่ยรูปที่คุณครูเอามาให้เนี่ยนักเรียนรู้ไหมว่าเป็นนกอะไร
นกยูงค่ะ
กระจอกเทศ
นกอะไรนะคะ
กระจอกเทศ
กระจอกเทศไม่ใช่ค่ะจะเป็นนกยูงนะคะถูกต้องค่ะจะเป็นนกยูงนกยูงมันเป็นรูปร่างนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณครูเอามายกตัวอย่างก็จะเป็นไก่นะคะไก่ก็จะจัดเป็นสัตว์
อ๋อ
อันนี้ไก่อะไรคะ
ปีกเหมือนนกค่ะ อันนี้ไก่
หนูรู้ค่ะ
อะไรอ่ะไก่อะไรคะ
ไก่เจ้าฟ้าพญาลอค่ะ
ใช่เหรอคะนี่คุณครูก็ไม่แน่ใจเพราะคุณครูก็ไปเอารูปมาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันเดี๋ยวคุณครูไว้คุณครูไปศึกษามาเดี๋ยวคุณครูจะมาบอกในคาบหน้าโอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะต่อมานะคะประเภทต่อมาก็จะเป็นกบ กบเนี่ยจัดเป็นสัตว์ประเภทอะไรนักเรียนรู้ไหม
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ใช่ค่ะกบเนี่ยจะจัดเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์ในประเภทครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยก็จะมีมากมายเหมือนกันก็จะมีเป็นกบเป็นคางคกเป็นอึ่งอ่างเป็น เขียดอะไรอย่างนี้นะคะกบเนี่ยจะจัดเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทสัตว์เลือดเย็นค่ะจะมีผิวหนังเนี่ยที่เปียกนะคะ อย่างนี้เนาะแล้วก็จะออกลูกเป็นไข่จะไปวางไข่ในน้ำนะคะก็จะเป็นกบเนี่ยหัวมาให้ต่อมาก็จะเป็นสัตว์ประเภทปลาค่ะสัตว์ประเภทปลาเนี่ยก็จะมีเกล็ดปกคลุมตามร่างกายค่ะนี่อะไรเอ่ยรู้ไหมเนี่ย
เกล็ดเอ้ยไม่ใช่
ครีบค่ะ
ครีบค่ะครีบนะจะเป็นครีบแล้วก็จะรู้ไหมว่าปลาหายใจทางไหน
เหงือก
เหงือกค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าเหงือกเนี่ยมันอยู่ส่วนไหนของปลา
ไม่รู้ค่ะ
หัว
ไม่รู้หัว ยังไม่ถูกค่ะยังไม่ถูกถูกต้องค่ะเหงือกเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณแก้มของปลานะคะค่ะโอเคนี่ก็จะจัดเป็นสัตว์ประเภทปลานะคะต่อมาก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยวันนี้ครูเอาที่เอามายกตัวอย่างก็จะเป็นหมีนะคะหมี
แก้ม
หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยจะ ออกลูกเป็นส่วนมากจะออกลูกเป็นตัวนะคะส่วนมากก็จะมีขนปกคลุมเหมือนกันตามร่างกายเงี้ยค่ะ ก็จะมีหัวใจสี่ห้องเหมือนคนเลยค่ะ แล้วก็จะมีหัวใจเนี่ยหัวใจก็จะอยู่ตรงบริเวณกลางอกนะคะทรวงอก ที่ครูเอามายกตัวอย่างนี่ก็จะเป็นหมี โอเคเนี่ยก็คือจะจัดเป็นสัตว์ประเภทมีกระดูกสันหลังเรามาทบทวนกันอีกรอบนึงสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภทมีอะไรบ้างเอ่ย จำได้ไหมมีอะไรบ้าง
สัตว์
เลื้อยคลาน
สัตว์เลื้อยคลาน
สัตว์เลื้อยคลานค่ะ
สัตว์
สัตว์
หนึ่ง
ปีก
ปีก
สอง
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้
ครึ่งน้ำ
ค่ะอะไรอีก
สัตว์น้
คะสัตว์น้ำสัตว์น้ำเนี่ยจะจัดเป็นสัตว์เขาเรียกสัตว์ประเภทปลานะคะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง
สัตว์บก
เลี้ยงลูกด้วยนม
เลี้ยงลูกด้วยนม
ค่ะไม่ใช่สัตว์บกนะคะจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมถูกค่ะไม่เป็นไรค่ะโอเค โอเคก็จบเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะหัวข้อต่อมาก็จะเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าไม่มีมันก็จะไม่มีกระดูกสันหลังนะคะเนี่ยคุณครูจะเอามายกตัวอย่างพอให้นักเรียนได้เข้าใจกันนะคะก็จะเป็นปลาดาวปลาดาวเนี่ยมันเคลื่อนที่ทางเคลื่อนที่ยังไงนักเรียนรู้ไหม
เคลื่อน
ไม่ทราบค่ะ
เคลื่อนยังไงเอ่ย
ไหลไปกับน้ำ
ใช่ค่ะไหลไปกับน้ำด้วยแล้วก็ปลาดาวเนี่ยก็จะมีขาเทียมขาเทียมก็จะช่วยในการเคลื่อนที่ด้วยนะคะต่อมาก็จะเป็นแมงกะพรุน เป็นเม่นทะเล เม่นทะเลเนี่ยมันก็อันตรายหน่อยเนาะ ก็จะเป็นแมงมุมค่ะ เป็นไส้เดือน เป็นหอย อันนี้ก็จะเป็นหอยเล็บเสือ ก็อันนี้ก็จะเป็นปะการังค่ะ โอเค นี่ก็จะเป็นจัดเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ แล้วก็การดำรงชีวิตของสัตว์เนี่ยจะมีปัจจัยอยู่4อย่างในการดำรงชีวิต
ค่ะ
จะมีอะไรบ้างนักเรียนรู้ไหม
ที่อยู่อาศัย
อากาศ
ที่อาศัย อากาศ อะไร
อาหารค่ะ
อาหารค่ะ อีกอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหมเอ่ย น้ำค่ะ ซึ่งจะเป็นสิ่งสำคัญ 4อย่างนี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญของสัตว์เลยนะคะ โอเค
ค่ะ
รู้เรื่องกันเข้าใจกันไหมเนี่ยที่คุณครูสอนวันนี้
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
ถ้าเข้าใจวันนี้คุณครูจะมีเกมมาให้นักเรียนเล่นกันนะคะ
ค่ะเย้
อยากเล่นไหม
อยากเล่นค่ะ
อยากค่ะ มาเล่นเกมกันดีกว่า นี่ คุณครูจะมีเกมให้นักเรียนเล่น คือจะมีรูปมาให้นักเรียน แล้วจะให้นักเรียนอ่ะ ทายว่ามันเป็นตัวอะไร แล้วก็จะจัดเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง
อีกัวน่าหรือเปล่า
หรือไม่มีกระดูกสันหลัง ถ้ามีกระดูกสันหลังเนี่ยจะจัดในสัตว์ประเภทไหนเนาะ โอเค
โอเคค่ะ
เรามาเริ่มกันที่รูปแรกกันเลย เอาใครตอบได้ยกมือค่ะ คุณครูมีคะแนนให้นะ
กิ้งก่าค่ะ
กิ้งก่า
เป็นกระดูกเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภท เลื้อยคลานค่ะ
ไม่บอกเพื่อนนะ โอเค อะไรนะคะ
กิ้งก่าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทเลื้อยคลานค่ะ
ถูกไหมมาดูกัน ถูกไหมเนาะคิดว่าถูกไหม
ถูกค่ะ
ผิดค่ะ
กิ้งก่าสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทสัตว์เลื้อยคลานถูกค่ะปรบมือให้เด็กหญิงหญิงน้องหญิงหน่อยค่ะ
ค่ะ
ต่อมา รูป นี้ งงงงงง
ปลาหมึก
ใครตอบได้ยกมือค่ะ
ปลาหมึกเหรอมันไม่เหมือน
ปลาหมึกค่ะ
ถ้านักเรียนน้องหญิงคิดว่าเป็นปลาหมึก ปลาหมึกเนี่ยจัดเป็นสัตว์อะไร
สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง
ค่ะ ถูกไหมเดี๋ยวมาดู เพื่อนๆคิดว่าถูกเปล่าเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นรูปอะไร
มันปลาหมึกเหรอ
ดูดีๆ เอาดูดีๆ
มันเหมือนหอยอ่ะ
มันหอย
มันมีตาด้วยอ่ะ
โอเค เฉลยดีกว่า มาเฉลยดีกว่า โอเค นี่ นี่
เอาปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึกค่ะ แต่เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ดูดีๆ มันเป็นปลาหมึก คุณครูเอารูปยากมาให้ไง ถ้ารูปง่ายๆ เดี๋ยวนักเรียนก็จะรู้ไงว่ามันเป็นรูปอะไร
อ๋อ
โอเค มาอีก เอามาอีกดีกว่า รูปนี้ดีกว่า อ่ะ ใครตอบได้
กิ้งก่า
ใครตอบได้ยกมือค่ะ
ทากค่ะ
ถ้า
เอาทากเหรอ
อ่ะตอบมาค่ะ ตอบมา
เป็น
กิ้งกือ
ไม่ค่ะ ให้เพื่อนตอบก่อนนะ
ตะขาบ
ให้เพื่อนตอบก่อนเพื่อนงงอ่ะ
เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ
ค่ะ อ่ะ ถูกไหม เพื่อนคิดว่าถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกก็ได้ อ่ะ ลองดูกัน
ถูกก็ได้
อ่ะ นี่
ทาก
ทากถูกอยู่แล้ว
โอ
อ๋อ้
ค่ะ อ่ะ ได้อยู่คนเดียวแล้วทำไมเพื่อนไม่ตอบกันบ้างเนี่ยคะ หรือว่าเพื่อนไม่รู้หรอ
ดูภาพไม่ออกค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะ พอให้นักเรียนได้เข้าใจกันนะคะ โอเค เดี๋ยวคาบหน้า เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนในบทอื่นกันต่อนะ โอเค คาบนี้ก็ไว้เท่านี้ค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
คุณค่
ค่ะ
ะ
ะ